เราต้องบอกเขาไหมเราไม่ได้มะเร็งทิพย์เนี่ย
แม่ไม่ได้เป็นมะเร็ง พี่หนุ่มโทรมาคุยแม่ก็บอกว่าแม่รักษาสองแห่งนะคะของเอกชนด้วยของรัฐบาลด้วยถ้าคิดว่าเอกชนจะไม่ข้อมูลแม่ก็ดูที่ของรัฐบาลเลย
ข้อมูล
ดีขึ้นเรื่อยๆจนมันไม่มีอาการอะไรเหลือแล้วแล้วก็ที่ทำ MRI ล่าสุดคือ ไอ้ตัวนั้นอะ มันจากที่มันเต็มตับมันคือมันเหลือนิดเดียวแล้วมันจะฝ่อลงไปจนมันหายไปอะค่ะ
แล้วสิ่ง อาการข้างเคียงที่ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นอ่ะมันหายไปหมดเลยไหมครับหรือว่า
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะเริ่มจากแม่เหนื่อย เหนื่อยมากๆเหนื่อยแล้วก็ทานอะไรก็ไม่ค่อยได้แต่ตัวมันอ้วนมันบวมแล้วก็แบบ นอนไม่หลับ ปวดหัวตลอดเวลาแล้วก็เจ็บตรงเนี้ยค่ะใต้ชายโครงตำแหน่งตับอะ แล้วก็ความดันมันจะสูงขึ้นไปถึง200จนแม่น็อกเลยอะ
ตรงๆเลยไอ้ก็50-50เหมือนกันค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่รักษาอยู่แล้ว แล้วก็ค่ะคือคุณหมอเนี่ยก็ดูแลคุณแม่ตลอดแล้วก็กำลังจะวางแผนการรักษาอาจจะเป็นในเรื่องของการทำคีโมต่างๆแต่ว่าคุณแม่เนี่ยบอกว่าขอหยุดไว้ก่อนหยุดการรักษาไว้ก่อนไอซ์ก็ส่วนตัวไอซ์ถามว่าไอซ์แบบไม่สบายใจไหมก็มีความไม่สบายใจนิดนึงเพราะว่ายังไม่อยากให้หยุดการรักษายังอยากให้แบบไปต่อเนื่องอยู่เนาะเพราะเราก็เป็นห่วงแต่ว่าพอคุณแม่บอกว่าอะอยากจะลอง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูก็ลองดูก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอเราเห็นวันนี้ว่าผลออกมาชัดเจนแล้วเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าคือตอนแรกไอ้ก็ไม่คิดว่าจะเป็น มาวันนี้ได้ค่ะมีวันนี้ได้คือ
ปลดล็อกความกังวลไปขนาดไหนคะ
ใช่ใช่คือ แทบจะแบบยกภูเขาออกไปแล้วหนึ่งลูกค่ะ
จริงๆตอนนี้เหมือนทุกอย่างแผนมันเปลี่ยนไปหลังจากก่อนหน้านี้ก็คือเราจมอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่พอตอนนี้มันดีขึ้นมันทำให้วางแผนชีวิตยังไงบ้างสำหรับเรา
ค่ะ
จำแม่ได้ตอน
ครอบครัวเรา
ค่ะก็คืออันดับแรกเลยคือเรื่องของสภาพจิตใจมันดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าเราไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับครอบครัวคุณแม่แล้วเราก็สบายใจไปอีกเปราะหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราก็ได้โฟกัสงานเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบ happy ขึ้น เราต้องบอกเขาไหมเราไม่ได้มะเร็งทิพย์เนี่ย
แม่ไม่ได้เป็นมะเร็งทิพย์ <laughs> วันนั้น แม่บอกว่า วันนั้นแม่ไม่สบายใจแม่ไปดูข่าวของโหนกระแสนะคะแล้วมันหลายเดือนมาแล้วล่ะค่ะว่า มีผู้หญิงไปหลอกผู้ชายว่าเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่าเป็นมะเร็งทิพย์แล้วหลอกไป7 ล้านหรือเท่าไหร่แม่ไม่ทราบนะคะจำไม่ได้ แม่ก็เลยบอกเฮ้ย พี่หนุ่มเขาคิดว่าแม่เป็นมะเร็งทิพย์หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้แม่ก็คิดพี่หนุ่มโทรมาคุย โทรมาคุยโทรมาคุยแม่ก็บอกว่า แม่รักษาสองแห่งนะคะ ของเอกชนด้วยของรัฐบาลด้วย ถ้าคิดว่าเอกชนจะไม่ ข้อมูลแม่
ข้อมูลเอกสารปลอม
ก็ดูที่ของรัฐบาลเลย ไม่ต้องนั่นเลย เพราะว่าผลเลือดผล MRI ผลค่าตับค่าไตทุกอย่างของแม่มีหมด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ